เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาทาน กลับมาพบมาคุยมาพูด มาเจอ ดูแลพี่น้อง ในกาลเวลาแห่งนี้นะ จะมาพูดเรื่องของสวหรือผู้สูงวัย ในบางมุมนะก็ไม่ได้แค่สูงแค่วัย แต่หัวใจยังวัยรุ่น หัวใจยังเด็กอยู่ สำหรับผู้ที่มี ปิติยินดี ในการกระทำที่กระชุ่มกระชวย หรือเรียกว่า กายมันไปก่อนใจ วันเวลาล่วงล้ำไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เวลาก็ล่วงเลยไป บางคนใจก็แก่ด้วย บางคนกายก็แก่ แต่บางคนใจยังเด็ก แต่กายไม่แก่ แต่กายก็ยังแก่ แต่แม้บางคนก็มีนะ รูปกายยังเด็ก แต่ความคิดความอ่านแก่ แก่นั้นดีหรือไม่ดี ก็มีทั้งสองส่วนดีกับไม่ดี แก่ประสบการณ์เนี่ยดี แก่วิชา แก่ ความรู้ แก่อารมณ์ EQ นี่ดี แต่ถ้า ยังมีความภาวะเป็นเด็กอยู่ เด็กนี้ก็ไร้เดียงสา ไร้เดียงสา แต่ก็มีความซื่อนะ ในส่วนดีก็มีความซื่อ แต่ ส่วนที่ไม่ดีนั้นก็อ่อนต่อโลก ยัง อ่านภาวะจิตพูดไปตรงๆอะไรอย่างนี้ ภาวะเป็นเด็ก มันมีทั้งส่วนดีทั้งส่วนไม่ดี แต่แก่นี่บางทีแก่แล้วเล่เล่เพทุบาย ปากอย่างหนึ่ง คิดอย่างหนึ่ง ปากพูดอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็ พยายามที่เอาทั้งสองส่วนมา รวมกัน สำหรับผู้ที่สัมมาทิฏฐิเอาสองส่วนมารวมกัน เอาแต่ส่วนดีๆมา ส่วนที่ไม่ดีของแต่ละตัวก็ไม่ต้องเอามา เพราะฉะนั้น วัยชรา ชราอย่างไรให้ดี ก็ชราที่ร่างกายแต่หัวใจเอายังเป็น เด็กกระชุ่มกระชวยที่ยังดำเนินชีวิตอยู่ ไม่ห่อเหี่ยว ไม่ จิตตก เขาเรียกว่าอะไร เฒ่าแก่ บางคนเรียกเฒ่าแก่ โอ้โห เฒ่าไม่พอ แล้วยังแก่อีก อันนี้ก็ ยัง คิดว่ายังไม่ถูกทาง แต่ถ้าถูกทางก็เฒ่าวัยรุ่นเนี่ย ตัวแก่แต่หัวใจวัยรุ่น หัวใจพร้อมจะสู้ชีวิตเนี่ย หัวใจยังหนุ่มเนี่ย เรียกเฒ่าวัยรุ่น เนี่ยมันก็จะดี แต่ถ้า ตัว ยังเป็นเด็กแต่หัวใจยัง แก่เกินไป มันก็ยังไม่สมวัย มันเลยวัย มันไม่ถูกกาลเทศะ เพราะฉะนั้นก็ แก่ยังไงให้จดจำ ให้โลกจดจำ ตรงนี้ก็จะดี งาน ที่เข้ม งานที่ฝึกตัวฝึกตนอย่างงานปฏิบัติธรรม สุขภาพเราก็จะดี เพราะว่ามันได้ฝืนกิเลสสังเกตดู ลักษณะ งานที่ปฏิบัติศีลแปดให้พวกเราได้ฝึกได้ฝืน กินข้าวมื้อเดียว ไม่ตามใจกิเลส มันออกมาพร้อมกับร่างกายที่แข็งแรงแต่ถ้าไปตามใจกิเลสไปงานเที่ยวงานอ่อนๆ กินได้ทุก เวลา ไม่ปฏิบัติไม่มีศีลในการกำหนดข้อที่จะปฏิบัติ ตามใจกิเลส ก็เทียบได้ทั้งรูปทั้งนาม วัตถุนิยมเจริญขึ้น แต่คุณค่าทางจิตใจน้อยลง ก็เหมือนกับกิเลสเนี่ย อะไรที่อำนวยความสะดวกให้กิเลสก็คือวัตถุนิยม คุณค่าทางจิตใจน้อยลงยังไงเช่น ไปกด รีโมททีวี กดรีโมททีวี มันก็สบายกดปั๊บไม่ต้องเดิน ตั้งตนอยู่ในความลำบาก กุศลธรรมเจริญยิ่งแต่ตั้งตนอยู่ในความสบายอกุศลธรรมเจริญยิ่งเห็นไหมไปกดรีโมทไม่เดินมันก็ได้แต่นั่งนอนนั่งนอนไม่ได้ออกกำลังกาย กินอ้วน โรคภัยรุมเร้าไปในที่สุดสุขภาพก็เสีย แต่ถ้า ไม่กดรีโมทเราก็เดินอย่างน้อยเราได้ออกกำลังกายเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ฉันใดก็ฉันนั้นงาน เข้ม มันได้ฝึกกดข่มแต่งานสบาย มันได้ตามใจกิเลสแล้วก็สุขภาพก็เสีย เพราะฉะนั้น มันที่จะ หัดขัดใจกิเลสตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสัตบุรุษ แต่ถ้าผู้ใดที่ปลีกวิเวกออกมา อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว เท่ากับตามใจกิเลสเหมือนกันนะตรงนี้ ไม่มีหมู่กลุ่มชี้แนะ มีแต่กิเลสชี้แนะ ก็ทำตามใจปาก ตามใจอารมณ์ อยากทำอะไรทำจะ ทำสุดท้ายกิเลสก็กุ้มรุมแต่ถ้ามีหมู่กลุ่มชี้แนะเฮ้ยเธอกินหลายมื้อเกินไปแล้วนะเธออ้วนนะ เธอผอมเกินไปนะเธอโหมงานเกินไปนะ มาฟังธรรมะบ้างสิ บางคนก็บอกฟังธรรม ฟังธรรมที่เต็นท์ก็ได้ไม่ต้องมาฟังธรรมที่รวมมันเหมือนกันมันก็ฟังธรรมเหมือนกัน ไม่ต้องมาฟังธรรมในใต้ศาลา แต่พอหมู่กลุ่มไปชี้แนะ อย่างน้อยมันก็เป็นวัดปฏิบัตินะให้มารวมกันดิ แต่ถ้ายังมีความคิด ที่เป็นฤาษีความคิดที่ เอาแต่ใจตัวเองไม่ฉันจะฟังธรรม ที่เต็นท์มันดีกว่า มันได้ฟังธรรมเหมือนกัน สุดท้ายก็เชื่อตัวเองก็ไม่ได้เข้าหมู่เข้ากลุ่ม ตรงนี้มันก็ยังเป็น มิจฉาทิฏฐิอยู่เขาบอกเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม สุดท้าย เชื่อตัวเองเชื่อหัวไอเรือง ทำผิด บางทีหลงไปปลูกกระท่อมก็มี ปลูกไปปลูกมา ปลูกแบบไม่ยึดติดอะไรสุดท้ายหมู่กลุ่มก็เชิญให้ออกจากวัดไป นี่แหละเพราะว่า ไม่เชื่อหมู่กลุ่ม มานะอัตตาสูง การที่คนแก่แล้ว บางที มีเวทนาแท้เวทนาเทียม อยู่ด้วย ก็มีบ้างที่ ใจมันไปเร็วกว่าร่างกายร่างกายที่เสื่อมโทรม ถึงวาระสุดท้ายของร่างกาย แต่ ใจมัน พร้อมที่จะสู้นี่อันนี้ ก็ต้องประมาณอีกส่วนหนึ่ง เช่น แล้วก็มีคนถามว่าแล้วใจเป็นยังไงถามคนแก่ ใจเป็นยังไงใจพร้อมสู้ อันนี้เป็นเวทนา เทียมที่แสดงออกมาพูดออกมาแต่ถ้าเวทนาแท้เอาเครื่องไปวัดหัวใจ วัดหัวใจเต้น เกิน100ขึ้นอันนี้ เวทนาแท้ ก็ควรหยุดโหมงานหยุดอะไรแต่ถ้าใจมันอยากที่จะทำงานทำไป ทำงานไป หัวใจเต้นเร็วกว่า100ตายพอดีหัวใจวายอะไรอย่างนี้ เพราะว่า เวทนาเทียมมันกินหัวใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องประมาณในการกินอยู่หลับนอน ให้มันพอดีทุกอย่างดีพอจะทำอย่างไรให้มันพอดีกับตัวเองให้มันพอดีกับฐานะกาลเทศะ ของตัวเอง เกิดเป็นแมว เห็นชีวิตแมวนี่มันก็เรียบง่ายสบายสบายนะแต่มันก็อยู่ในฐานแมว ส่วนหนึ่งชีวิตของมันเนี่ยมีแต่กินกับนอนแมวบางตัวที่เกิดมา มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ทำตัวน่ารักทำตัวอ้อน ให้เจ้าของเกาคางเป็นเพื่อนยามเหงา นี่เนี่ยหน้าที่ของแมว วันๆไม่ต้องทำอะไรกลางวันวันๆนอนกลางคืนไล่ไปไล่ออกเที่ยว แรกๆก็จะจับหนูพอแก่ตัวมาก็นอนสบาย มันก็สุขในระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นเหมือนฐานเทวดาติดสุขนะแมว
Some people
แต่ถ้ามองใน
wanna be
สังสารวัฏอันยาวนาน โอ้โห จะเอา
and
ได้เป็นแค่แมวอย่างนั้นหรือ
wanna know why
นอนสบายไปวันๆนั้นหรือ
a certain group in Thailand
เป็นฐานเทวดาติดสุข
wants to be poor.
แต่ละชั้นเอาอย่างนั้นเหรอ ไม่ ได้เกิดมาเป็นคนสักทีมัวแต่เป็นแมวติดอยู่ในฐานนั้น
They live like poor people.
มันก็จะเนิ่นนาน ในสายกาล
Why on earth?
เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนฐานเปลี่ยนขัดใจ
Why, why, why
ฉันจะไม่ เป็นแมว
on earth do they live like this?
ต้องเกิดมาเป็นคน เกิดมาเป็นคนติดฐาน <coughs> สบาย <coughs> ฉันจะไม่อยู่ในฐานที่สบาย ฉันจะต้องเลื่อนให้ได้ ตั้งหมายเป้าหมายไว้ที่จะเจริญ เอาวันนี้ก็สมควรแก่เวลาอาตมาขอ ยุติการเทศแต่เพียงเท่านี้ เจริญธรรมสำนึกดี